สวัสดีครับผม สวัสดี FC พ่อพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสุผู้สุคน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนครับพี่น้อง ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำเพลินเงินล้านนะครับพี่น้องเนาะ เงินรวมๆถึงบนเวทีของศิลปินครับพี่น้อง บ่ต่ำกว่า10 ล้านครับพี่น้อง มาไล่ รวมๆนะครับรวมๆทุกศิลปิน ทุกแผนกทุกคนประมาณสัก10 ล้านพี่น้องบนเวที นี่แหละครับซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ นี่ครับหมอลำครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ซอฟต์พาวเวอร์ครับพี่น้องหมอลำเนี่ย ต่อไปนี้นี่ผมว่า มูลค่านี่จะเพิ่มกว่านี้อีกเรื่อยๆครับ สำหรับวงการหมอลำจะเพิ่มขึ้นทุกปีครับพี่น้องปีนี้รวมๆแล้ว10 ล้านปีหน้าอีก ไม่ได้พุ่งไปไหนครับ วันนี้มาบอกถึงน้องอิงบ้างครับพี่น้องนี่มาไล่น้องอิงครับพี่น้อง เฉพาะมาไล่ไล่สดของยายไล่นี่ก็ล้านกว่าแล้วครับพี่น้องบ่ได้รวมอย่างอื่นนี่ครับ ผมว่ามี2 ล้านเกือบ2 ล้านไป2 ล้าน up ไป มาไล่น้องอิงเมื่อคืนนี่ผมว่ารวมๆเลยครับ เฉพาะช่องยายไล่นี่ก็ ล้านแล้วพี่น้อง แหะ2 ล้านเอาไงครับ2 ล้าน2 ล้าน up สำหรับมาไล่น้องอิง แล้วก็รวมๆมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาพี่น้องเนาะ น้องอิงรับมาให้ทุกมือได้ครับเด้บางมือก็เป็นแสน บางมือก็200,000 300,000ขั้นต่ำคือหลัก30,000 40,000มาไล่น้องอิงตั้งแต่ เปิดวงมาเนาะพี่น้องเนาะ นับล่องมึงสิครับ ผมว่าหลายล้านครับพี่น้อง บ่ต่ำกว่า5-6 ล้านครับพี่น้อง7 ล้านพอแล้ว ก็คูณเข้าไปที่ละครับพี่น้อง ขั้นต่ำนี่ก็50,000ไปแต่ละคืนของน้องยิงอะเนาะ ขั้นต่ำนี่50,000โลดมีฮอดมื้อละแสนก็มีเด้พี่น้อง200,000ก็มีเด้บางมื้อของน้องยิงอะ ลองคูณมึงสิเลยครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี่จนฮอดมื้อปิดฤดูกาลมื้อคืนนี่ น้องยิงรับไปจักล้านครับพี่น้อง บวกลงมึงครับอันนี้บ่ต้องบวกติดมือก็ได้เลยพี่น้องบวกแต่เฉพาะที่เราเห็นพวงมาลัยก็ได้ ผมว่าหลายล้านขั้นต่ำผมว่า5 ล้านเอามีเหรอ สำหรับน้องยิงอ่ะตั้งแต่มือเปิดฤดูกาลมาเนี่ยจนฮอดมือปิดฤดูกาลนี่ รวมมาไล่น้องยิงนี่ครับ บัดนี้น้องยิงได้มาหลายกับแบ่งปันครับ แบ่งปันทีมงานแบ่งปันหมดทุกแผนก แบ่งปันทุกแผนกครับนี่ก็คือน้ำใจของน้องครับบ่แม่นว่าได้อย่างเดียวครับ น้องก็รู้จักแบ่งปันครับพี่น้องเนาะ เสื้อไผ่หลายแผนกครับ ให้ยาสุภาพเสื้อไผ่ท่องแม่แก้มเสื้อไผ่มันเกิดพ่อบอสโจ สำหรับน้องอิง มันเกิดบอสโจก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อบอสโจเด้อบอสโจครับลำลำรวยๆขอให้เป็นวงหมอลำอันดับหนึ่งของเมืองไทยอันดับหนึ่งของโลก ตลอดไปครับพี่น้องสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนน้องอิงมาในชุดสีทองครับพี่น้อง แต่งหน้าโดยพี่ช่างโดมช่างเกมนะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ ก็คือเปลี่ยนลุคไปเลยครับเปลี่ยนเป็นแบบคนละคนไปเลย น้องอิง เขาเห็นย่ำเย็นเป็นแบบผู้หนึ่งครับพ่อมาแต่งองค์ทรงเครื่องเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นนางพญาเลยครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ แต่งหน้าสวยแห้งครับชุดสวยครับชุดสีทอง เป็นนางพญาเลยครับ ก่อนที่แสดงมีการ ถ่ายทำหนังก่อนไปพี่น้องถ่ายออก น้องอิงก็ได้ถ่ายทำครับลองไป3 รอบครับเพลงหอบฝันมาลังห่าง แล้วก็ได้ซ้อมเพลงอยู่ในใจเสมอได้ซ้อมรอบเดียวครับพี่น้องกับจานนักดนตรี เมื่อคืนนี้ บอกถึง FC นี่ก็หลายแห้งครับบ้านหักทุกหลังโอ้ยบ้านหักน้องอิง ทั้ง FC ทั่วไปก็หลายครับเมื่อคืนนี้ สนามแตกครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ บัดมาถึงช่วงโชว์ของน้องอิงก็เปิดตัวกันมาด้วยเพลงซาครับพี่น้องอยู่ในเสมอ เพลงความหมายดีๆนะพี่น้องเนาะเครื่องเสียงนี่โอ้สุดยอดครับต่ำหัวใจตึงๆนะพี่น้อง ขนาดเท่าฟังในคลิปก็ได้เนาะเครื่องเสียงดีแห้งเสียงชัดแจ๋วทุกคำเลยน้องอิง เอิ้นฮักนางเอกน้อยพี่น้อง แล้วก็มีมักเบาฟังลำแล้วก็มีรัตนาพรพรแฟนเพลงเร็วหอบฝันมาลังห่างเนาะน้องอิงร้องทั้งเวทีเพื่อนนี่ พวงมาลัยรับตั้งแต่เพลงที่2พี่น้อง พวงมาลัยน้องอิง รับตลอดเลยพวงมาลัยโหหลายพวงมีแต่พวงใหญ่ๆพวงละล้านก็มีพี่น้อง พวงละล้านก็มีนะครับพวงใหญ่ของไลฟ์สด สุดยอดครับประทับใจครับวันปิดวงเมื่อคืนนี้ตอนนี้น้องอิงอยู่วัดครับตอนนี้น้องอิงอยู่วัดก็นั่งไอ้ เฮ็ดต้นผ้าป่าไปวัดครับพี่น้องตอนนี้ ลงท้ายด้วย879ครับพี่น้อง ลงท้ายด้วย879จดครับพี่น้องจดเลขหางกฐินหางผ้าป่าหางกฐินน่ะ ที่น้องอิงบอสโจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปถวายมานี่อยู่วัด เพิ่งถวายไปเมื่อกี้นี่ครับลงท้ายด้วย879 879ครับพี่น้องอย่าลืม ติดไว้จักใบ2ใบ พอได้ลุ้นครับพี่น้องบ่แน่เด้ครับ879แล้วก็อายุบอสโจอย่าลืมนะครับอายุบอสโจน่ะ41นะ แล้วก็วันเกิดเพิ่น29 29หรือ30บ่วันเกิดเพิ่นน่ะ29 30น่ะ ซื้อไปนำครับพี่น้อง ซื้อไว้ติดไปนำครับใบ2ใบ เลขหางกฐินเลขผ้าป่าที่บอสโจน้องอิงไปถวายมานี่คือ879ลงท้ายด้วยครับพี่น้องลงท้ายด้วย879แต่ต้นมันคือ200,000กว่าบาทละ สิไปสร้างห้องน้ำอยู่วัดนะครับพี่น้องนะ นี่แหละครับหมอลำสายบุญ แล้วก็บอสโจน้องอิงนี่คือพ่อลูกคอบุญอีหลีครับพี่น้องพ่อลูกคู่บุญอีหลีครับพี่น้อง บ่มีบอสโจกับบ่มีน้องอุ๋งอิงแม่นบ่พี่น้องบ่มีสาวน้อยเพชรแพงบ่มีน้องอิง เฮาก็บ่ได้รู้จักน้องอิงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือต้นกำเนิดก็มาจากบอสโจ แม่นบ่ครับ มาจากบอสโจมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็คันบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ดังบ่บูมปานนี้คนก็บ่รู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาง่ายๆยกตัวอย่างคือจังผมครอบครัวผมนี่ก็บ่รู้จักครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่รู้จักฮอดบอสโจครับพี่น้อง บ่รู้จักบอสโจก็ ย้อนน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับก็คือเป็นพ่อลูกคู่บุญนี่เขาเอิ้นพ่อลูกคู่บุญเกื้อกูลกัน เฮาก็บ่รู้จักบอสโจรู้จักอย่างน้องอุ๋งอิ๋งบางคนก็รู้จักบอสโจจังบ่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งนี่นะเนาะ นี่ครับเอิ้นว่าพ่อลูกคู่บุญของแท้ครับบ่มีบอสโจบ่มีน้องอุ๋งอิ๋ง แม่นบ่พี่น้องบอกถือว่าครับ เพราะบอสโจเป็นผู้ให้โอกาสน้องอุ๋งอิ๋ง ในมีเวทีโอ้เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์งามนะพี่น้องเนาะ ก็เครื่องเสียงฤดูกาลหน้าขี่มาฮอดนี่ สุดติ่งเลยครับของเสี่ยนนท์นี่ ลงทุนไปหลายล้านครับพี่น้อง เสียงใสอย่างดีมาขึ้นนี่น้องอุ๋งอิ๋งร้อง เครื่องเสียงไหม ร้องออกมาเต็มทุกคำเลยมาขึ้นนี่ พ่อแม่กันหลายครับ FC สุดยอดประทับใจครับ ผมเบิ่งคลิปตั้งแต่เมื่อคืนจนมาไล่มึงมื้อเช้านี่นะครับพี่น้อง พอจนฮอดยามเช้านะครับ ก็คือว่าบอลเบิร์นบ่ได้เบิ่งครับช่วงนี้ เบิ่งให้ไหลเอา 2-3 นาทีบอลก็ได้ เน้นไปที่คลิปน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี่ เป็นภาพที่ประทับใจครับปิดฤดูกาลแบบยิ่งใหญ่อลังการ ที่ FC ทุกคนรอคอยนะพี่น้องเนาะบัดนี้สิถ่ายทำหนังเต็มตัวแล้วผมว่าบัดนี้ ก็สิถ่ายทำหนังถ่ายว่าเต็มตัวแล้วครับผมว่าบัดนี้เพราะว่าบ่มีงานแสดงแล้วบัดนี้ ส่วนสิเปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ ก็อีกหลายเดือน หน้าฝนนะครับ บัดนี้ก็ลุยงานถ่ายหนังเต็มที่แล้วบัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งบอสโจ ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวมาพบพ้อกันอีกสักหลายคลิปครับวันนี้ครับวันอาทิตย์ ถ่ายคลิปนี้ครับขอให้พ่อแม่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมสวัสดีครับผม